Honkai: Star Rail เกม turn-based ที่มีตัวละครดีไซน์หลากหลาย แม้บางตัวชุดมันจะคล้ายกันก็เหอะ แต่ประเด็นไม่ใช่เรื่องนั้น คือมันมีตัวละครบางตัวที่ดีไซน์ออกมาแล้ว มันดูจะสื่อไปถึงธาตุหนึ่งเป็นพิเศษ แต่พอดูธาตุจริง ๆ ของตัวละครแล้ว มันไม่ค่อยสัมพันธ์กันเลย จริง ๆ เกมพี่อย่าง Genshin Impact มันก็มีเหมือนกันนะ กรณีเนี้ย แต่คลิปนี้พูดถึง Honkai: Star Rail นั้นเราจะไม่พูดถึงเกมพี่นะครับ โดยคลิปนี้จะเป็นการรวบรวมตัวละครที่ส่วนตัวผมคิดว่าธาตุกับดีไซน์ของตัวละครน่ะ มันไม่ตรงกัน คิดซะว่ามันเป็นการพูดคุยกันเล่นๆดีกว่านะครับ อย่าไปจริงจังกับมันเลย ซึ่งจะมีตัวละครไหนกันบ้าง ไป ไปดูกันเลย ตัวละครแรกสุดโบรเนีย ใครอ่านไงไม่รู้ แต่ผมอ่านอย่างเงี้ย อย่าว่ากันนะ คือผมอ่านชื่อเงี้ยตั้งแต่ Honkai Third แล้วล่ะ คุณดูภาพ art ตัวละครสิครับ ดูยังไงก็ธาตุน้ำแข็งชัดๆเลยอะ่ะ มีแบบน้ำแข็งขึ้นตามพื้นอะไรเงี้ย ใน skill ต่อสู้แล้วก็ skill ultimate ก็มีพายุหิมะด้วย แต่กลับเป็นธาตุลมซะอย่างนั้น คือพายุหิมะใน skill อ่ะก็อาจจะสื่อถึงธาตุลมได้ แต่มันไม่ชัดเท่าธาตุน้ำแข็งไง ในส่วนของชุดตัวละครส่วนตัวผมคิดว่ามันมีองค์ประกอบหลายอย่างคล้ายกับของเจพานนะครับ ซึ่งลายนั้นก็เป็นธาตุน้ำแข็งเหมือนกัน ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่โผล่มาตอนแรกก็คือดีไซน์มันชัดมากเลยว่าธาตุน้ำแข็งแต่ว่าตามนั้นแหละครับ คนต่อมาคือลิงส์กางเต็นท์ในทุ่งหิมะ มีใส่เสื้อกันหนาว มีแสงออโรราด้วยธาตุน้ำแข็งชัวร์แต่ไม่ใช่ครับธาตุควอนตัมได้ไงวะ จริง ๆ ตัวละครเนี่ยมันมี leak บอกมานานแล้วล่ะว่าเป็นตัวละครธาตุอะไร แต่ไม่คิดว่าดีไซน์มันจะออกมาแบบสื่อถึงธาตุน้ำแข็งขนาดเนี้ย ดูชุดของตัวละครสิครับ มันเป็นเสื้อกันหนาว ถ้าดูองค์ประกอบลึกลงไปอีกอ่ะก็จะเห็นว่าตรงส่วนผ้าพันคอกับถุงน่องอ่ะ มันจะมีลายเป็นเกล็ดหิมะด้วย จะไม่ให้คิดถึงธาตุน้ำแข็งได้ไงล่ะครับ จริงไหม คนต่อมาคือลูก้า คนนี้ภาพ art ไม่เกี่ยวครับ เกี่ยวที่ดีไซน์ตัวละครล้วนๆเลย มีอะไรบ้างนะ เสื้อกั๊กเป็นลายไฟ เสื้อยืดก็มีลายไฟนิดนึง เสื้อกล้ามเป็นลายลาวา ผ้าที่พันตรงแขนก็คล้ายกับไฟ แม้แต่แขนเทียมกับขาเทียมก็มีลายลาวาเหมือนกัน ทุกอย่างมันดูเป็นธาตุไฟไปหมดเลยอะแต่ตัวละครนี้เป็นธาตุกายภาพครับ ก็พอเข้าใจได้ นักมวยไง การต่อยก็ถือเป็นการโจมตีทางกายภาพเหมือนกัน พอจะหยวนให้ได้ แต่ที่พีคกว่านั้นคือผาดครับ ตัวละครตัวนี้เป็นสายนักสู้ ต้องเป็นพวกผาดทำลายล้างหรือว่าล่าสังหารแน่ๆ ไม่ใช่ครับ ผาดลบล้างอะไรวะเนี่ย คนต่อมาคือ Black Swan ครับ บอกเลยแล้วกันว่าตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครธาตุลม ถ้าดูจากภาพ art กับดีไซน์ตัวละครแล้วก็ skill ต่างๆ ของตัวละครเนี่ย ไม่มีอันไหนที่สื่อไปทางธาตุลมเลยอะ่ะ และถ้าถามว่า Black Swan ดูเป็นตัวละครธาตุอะไรมากที่สุด ส่วนตัวผมคิดว่าธาตุควอนตัมครับ เหตุผลก็ไม่มีอะไรมากครับ โทนสีล้วนๆเลย คนต่อมาคือยุลลี่ครับ ตัวละครนี้จากภาพ art มีนกไฟ มีเตาหลอม ชุดของตัวละครก็มีลายไฟด้วย ดูยังไงก็ธาตุไฟชัดๆ แต่ตัวละครนี้เป็นธาตุกายภาพครับ เหมือนลูก้าเลย ดีไซน์คล้ายธาตุไฟเหมือนกัน แถมเป็นธาตุกายภาพเหมือนกันด้วย อะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้ฟะ แถม skill ของยูลี่ยังดูมีความเป็นธาตุไฟมากกว่าธาตุกายภาพอีกอะไม่เข้าใจเลยจริงๆ และคนสุดท้ายตัวละครใหม่อย่างอาเกลียครับ คือเพิ่งเปิด dev marketing มาเลย ผมเคยทำคลิปไว้ไปดูกันได้ ตัวละครนี้เป็นธาตุไฟฟ้าครับ ส่วนตัวผมคิดว่ามันดูไม่ค่อยสัมพันธ์กับดีไซน์ของตัวละครนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้พูดในมุมของคนที่ยังไม่เห็น skill ของตัวละครนี้นะครับ ถ้าได้เห็น skill ต่อสู้แล้ว ความคิดอาจจะเปลี่ยนก็ได้ แต่ณปัจจุบันนี้ผมคิดว่าอาเกลียดูไม่ค่อยเป็นตัวละครธาตุไฟฟ้าเท่าไหร่ครับ ถ้าถามว่ามันคล้ายกับตัวละครธาตุไหนที่สุด ดูจากโทนสีก็น่าจะจินตภาพอะแหละ แต่ธาตุกายภาพก็ได้เหมือนกันนะ และถ้าคิดว่าอาเกลียเหมือนกับตัวละครธาตุอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ใครคิดว่ามันมีตัวละครตัวอื่นที่ดีไซน์ไม่ตรงกับธาตุอีกก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้เลย ถือเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดกันแบบสนุกสนุกแล้วกัน และถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ